เอ้า
สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ รอบดึก อยากกินส้มส้มๆนำกันครับพี่น้อง มาพ้ออีกแล้วครับเว้าบ่ชัดพาสวบ มื้อนี้น้องบักนาวก็มาออกนำได้มื้อนี้อ่าน้องนาวสวัสดีก่อน สวัสดีจ้า บักนาวหนาว มะนาวหนาวจนได้ห่มผ้าพี่น้องเอ้ย
เจ๊แขนยาว
นะ มื้อนี้ครับรอบดึกครับสามทุ่มนะครับสามทุ่มสี่ทุ่มอยากกินส้มพี่น้อง อยากกินส้มทั้งอยากนอนพร้อม เปรี้ยวปากครับมื้อนี้มีอะไรมะนาว
มานี่
หมักม่วงพี่น้องหมักม่วงนะครับ
ทำไมดูในกล้องทำไมมันเขียวๆพ่อ
หมักม่วง อ่าหมักม่วงแล้วนาวโชว์ดิอ่าหมักม่วงครับครับ
พ่อเอามาทางหนูสิ
อ้าวเจียวมาดูครับพี่น้องมาดูเด้อเจียว
พ่อหนูไม่ได้
หอมหมูแดงใหญ่ๆเลยครับผม
พ่อ พ่อหนูไม่ได้แดะหนูมาหนูไม่ได้หิวนะ
เหรอ
หนูไม่ได้อยากกินนะ
มะนาวบอกว่าอวยทางให้หนูหน่อยเพิ่นว่าอ่าอวยทางให้เพิ่นเออเบิ่งดูเดี๋ยวได้พอตักก่อนพอตักกันดูให้ก่อนเบิ่งดูพี่น้องอ๋อแจ่วปลาแดกพี่น้องน้ำลายแตกครับพี่น้องน้ำลายแตก
แต่ พ่อรอยกัดพ่อปะ
อ่ะ อ่ะน้องนาวชิมดิเป็นไงบ้างอืมเปรี้ยวไหมดูดิเปรี้ยวไหมไม่เปรี้ยวอ่ะเดี๋ยวพอชิมดิเปรี้ยวไหมเบิ่งพี่น้องพับ
เผ็ด
เดี๋ยวพอคุยก่อนเดี๋ยวเด้อแล้วมันเอาเอาขยาวข้างมาไก่สอพอได้พ่อตำได้เบิ่งพี่น้องพี่น้องตำมาดูตำมาดูหอมหมดเลย
หอมหมูแดง
โอ้ เห็นไหมอือหือ
เสียงไข่เอือก
แบบเขาให้เป็นไงเป็นไงสปโปอือหือรอบเด็กพี่น้องอยากกินส้มมะนาวก็ยังมานอนอยู่มื้ออื่นมาแข่งกีฬาสีพี่น้องเอ้ยเป็นนักฟุตบอลยิงเข้ากี่ลูกนะ
หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง
สองลูก หนึ่งต่อหนึ่งวันนี้หนึ่งต่อหนึ่งวันนี้ ดูครับพี่น้อง หอมหัวแดง
มันกับสีชมพู
ยั่วๆมาดู ยั่วๆครับพี่น้อง อืม มาดูพี่น้อง
พ่ออะไรนะหมักอะไรนะ
หอมหัวแดง เดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่งดูเขาว่างก่อน
อือหือ
หนาวเว้ย ไหนอะของหนู ไหนเหรอ เดี๋ยวเหรอ
นี่ไง
ไม่เอาแล้วพ่อกินที่ปากมันไปเลย
อ่าโอเคนี่ปัดน้องนาว เป็นไง เยอะไหม น้องนาวไปเปรี้ยวพ่อเปรี้ยวนะลูก
ถ้าหนูจิ้มน้ำจิ้มเยอะมันก็เลยไม่เปรี้ยว
เหรอ ดูดิ อื้อหือ น้องนาวโชว์ฟันดิ น้องมะนาวโชว์ความอัน พิเศษให้น้องให้ให้ให้คนดูดูดิ ยิงฟันแลบลิ้นดิ แลบลิ้นนั่นไง ยิงฟันแลบลิ้นด้วย ไอ้ดาวเดี๋ยวยั่วๆกัน มึงเด้อพี่น้องเด้อ หอมหัวใหญ่หอมหัวใหญ่พี่น้อง มาดูนี่โอ้ย
ปานกับพ่อกินกับน้ำปลาอะไรเนี่ย
อือหือ
อืมคาคอ ไปเอาน้ำไหม
ส่วนสร้างนอน
ไม่ได้เปรี้ยวนะ ไม่ได้ทำหน้าเปรี้ยวนะหนูนะ
หนูไม่เปรี้ยวเหรอ
อืม
พ่อทำไมเปรี้ยว
หนูเป็นโรคเบาหวานกินของหวานเยอะ
ไปก่อนพี่น้อง ชวนพี่น้องกันนะทางเธออยากอยากน้ำผมวะ เดี๋ยวน้องๆพอชิมก่อน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขึ้นฮอดมะม่วงสอนพี่น้อง เฮ้ย
ทำไมทางนี้มันน้อยจังวะทำไมทางนี้มันเยอะจัง เอาในของหนูก็เอาพับของหนูทำไมเนี่ย
ฮะ
อันนี้ของหนู ไม่มีเล็บ
เผ็ดไหม
ไม่
โอ้โห กินได้เฉย โอ้ยพี่น้องเอ้ยส้มคัก บ่สู้น้องมะนาวเลย
กินของอันอื่นนะ อืม
เอายั่วๆดิลูก ยั่วๆดิ
คำนี้เดี๋ยวไปตักน้ำ
คราวนี้พอเนาะ พอพอนะ
ไม่
ไม่ไหวแล้ว เปรี้ยว พี่น้อง
โอ๊ย หนูไม่ได้เปรี้ยวนะ
เห็นนะ
หนูเผ็ด พ่อรีบกินหน่อยนะจะจิ้ม
อะไรลูก
ประยุทธ์ไม่ลาออกสักทีอะ
ประยุทธ์ทำไม
ประยุทธ์ไม่ลาออกสักที
ทำไมถึงให้ประยุทธ์ลาออก
หมายถึงไม่ใช่พ่อ
เหรอ
หมายถึงเป็นประยุทธ์คนแก่
แล้วประยุทธ์ทำไมถึงให้ประยุทธ์ลาออก
ก็ ก็ประยุทธ์แก่แล้วไง
มะนาวบอกว่า พ่อ เป็นอย่างคือประยุทธ์คือยังบ่ลาออกว่าท่าน ตายแล้วลูกสาวก็ได้ อย่าให้ประยุทธ์ลาออก บ่จักหีเต่าเลี้ยนหยัง ทำไมถึงให้ประยุทธ์ลาออก เพราะว่า พูดไม่ออกพี่น้องว่าบ่ออกเป็นให้ประยุทธ์ลาออก ประยุทธ์ดียังไง
หืม
ก็ให้โครงการคนละครึ่งไงลูก
โอ้ไม่ห่มละ ห่มขาก็พอ
อ้าว
อืม อ๋อฮ่าฮ่าฮ่า
เอาเรื่องมันตัว
น้ำลาย
เจียวเฮียใส่พี่น้อง <laughs> เจียวเฮียใส่มือเจ้าของ
น้ำลาย
ไป สุดท้าย ไม่ไหวแล้ว เปรี้ยว ส้มพี่น้องจนสร้างนอน กินแล้ว สิได้แปรงฟันอาบ บ่ได้อาบน้ำต้องอาบแล้ว สิได้นอนได้มื้อนี้ มื้อเฮ็ดงานต่อพี่น้องเอ้ย นี่แหละเกิดบ่รวย บ่รวยคือลูกเศรษฐีเพิ่น ขยะครับเกิดมาทุกข์มีความสุขใครพอแล้ว อ่ะ
โอ๊ย
มาสุดท้ายครับพี่น้อง
ยังไม่สุดท้ายพ่อ
สุดท้ายแล้วพ่อสุดท้ายแล้ว เอาสุดท้ายเอา
ยัง ยังไม่
เอาคนละคนสุดท้าย เร็วๆ อืม อืม เร็วสุดท้ายแล้ว
ยังไม่สุดท้าย
มะนาวไม่ส้ม ลูกสาวผมได้ผสมลูกสาวผมซื้อมะนาว เปรี้ยวไหม ไม่เปรี้ยว ลูกกินยั่วพ่อขนาดเลย กินน้ำเกลือน่าสะ
หวาน
เป็นไง
อร่อย
อร่อยไหม พอเนาะ มา พอก่อน เนาะเดี๋ยวค่อยกินใหม่ นะคะ
คำนี้ลาออก
โอเค พอลาออกเลย อ้ำ ไปล้างมือ อ่ะพี่น้อง ไปแล้วคำนี้ลาออกเพื่อเบา อ่ะ สุดท้ายครับพี่น้อง เสียนอนปะพี่น้องได้มื้อนี้ อยากกินส้มครับมื้อนี้จักเป็นหยัง อ้ำดู อืม มื้อกินส้มรอบดึกพี่น้องหมากม่วง กับแจ่วปลาแดกใส่หอมหัวแดงพี่น้องจากเต็มถ้วยเลยเนี่ยเหลือก้นถ้วยนะหมากม่วงสองหน่วยพี่น้องเหลือเท่านี้แหละแปลว่าเหลือเบิดหน่วยครึ่งนะนะครับลองเบิ่งครับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อฝากกดติดตามนะครับกับช่องเว้าบ่ชัดพาสวบมื้อนี้นะครับกินส้มรอบดึกนะมื้ออื่นพ้อกันใหม่สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ